ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ใครที่ไปขึ้นไฟล์ช่วงหลังก็คงเห็นว่าคึกคักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็มีบรรยากาศต่างชาติ มีบรรยากาศอะไรเยอะแยะนะครับ อย่างสองสาวจีนที่เดินผ่านไปนะครับ มีไฟล์ไปเมืองจีนเยอะของแอร์เอเชียก็เลยมีผลหลายอย่างครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ หนังสือเนี่ยเมื่อก่อนเป็นหนังสือฝรั่งมาขายนะครับ เป็นหนังสือแบบลดราคามาขาย แต่เนี่ยครับ เป็นภาษาจีนนะครับ เป็นนิยายรักจีนหมดแล้วครับ เนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ ผมอ่านตัวจีนไม่ออก พอพูดได้บ้าง แต่ว่า อ่านภาษาอ่านตัวหนังสือเนี่ยเขาไม่ออกรู้เป็นแค่เป็นบางจุดนะ อันนี้เป็นนิยายจีนล้วนๆนะครับ นะ ดูจากปกแล้วเนี่ย ไม่รู้เป็นพวกบ้านทรายทองอะไรงั้นเปล่านะ ก็ขายราคาเล่มละ100 บาท ก็คือนี่สะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ดอนเมืองก็ไปจีนเยอะมาก แล้วก็ จากหนังสือภาษาอังกฤษเดิมนะฮะ กลายมาเป็นหนังสือภาษาจีนแทนครับผม